สวัสดีค่ะ นางสาวพรประภา วาศรี นักศึกษาป.บัณฑิตวิชาชีพครู ห้องสอง เลขที่สิบหกนะคะ วันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์ครูแนนนะคะ ในหัวข้อครูมีวิธีการแก้ปัญหาในการเรียนการสอนอย่างไรนะคะ อาจจะเป็นการสัมภาษณ์ ออนไลน์นะคะ แบบออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของครูแนนกันนะคะ กับหัวข้อนี้นะคะ ว่าครูมีวิธีการแก้ปัญหาในชั้นเรียนในการเรียนการสอนของครูแนนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชลีโลเชียงสายนะคะ ค่ะปัจจุบันนะคะ เป็นคุณครูค่ะ อยู่โรงเรียนวัดบางบอนนะคะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขตสองค่ะ ค่ะ ก็คือชื่อเล่นชื่อครูแนนนะคะ ค่ะ ปัจจุบันนะคะ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่หนึ่งถึงปีที่สามนะคะ ค่ะสำหรับปัญหาในชั้นเรียนที่พบนะคะก็คือ การส่งการบ้านค่ะ เนื่องจาก บริบทของโรงเรียนเรานะคะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะ ในเรื่องของการเราสั่งงานไปหรือชิ้นงานหรือว่าการบ้านเนี่ยก็จะมีปัญหานิดนึงนะคะ อาจจะเป็น ประเด็นที่ว่าอันนึงอาจจะว่าเราอาจจะสั่งเยอะเกินไปนะคะสองอาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะยากเกินไปสำหรับเด็กๆนะคะหรือว่าประเด็นที่สามก็คือเด็กๆอาจจะมีภาระงาน นะคะทางบ้านที่ต้องช่วยเหลือนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็คือประเด็นที่สี่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กๆเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการบ้านสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเหมือนเด็กๆจบไปก็ไปประกอบอาชีพเลยเงี้ยค่ะวิธีวิธีการแก้ปัญหาของคุณครูนะคะก็คือ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการสั่งการบ้านเยอะเกินไปเนี่ยคุณครูก็ปรับลดลงนะคะถ้าพบเห็นว่าเด็กเนี่ยเหมือนว่าไม่มีการทำการบ้านมาส่งเงี้ยค่ะคุณครูจะถามก่อนว่า หนูมีการบ้านของวิชาอื่นๆไหมนะคะหรือว่า คุณครูท่านอื่นส่งสั่งการบ้านมาเนี่ยส่งเมื่อไรนะคะของของคุณแอนก็อาจจะขยาย เวลาให้เด็กนิดนึงนะคะในการส่งการบ้านนะคะแล้วส่วน วิธีการเช่นสมมติว่าการบ้านเนี่ยที่มันเยอะเนี่ยเราอาจจะเป็นการทำในห้องเรียนให้เสร็จไปเลยก็ได้นะคะเช่นเราอาจจะยกตัวอย่างเช่นคุณแอนสอนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะในมสามเนี่ยก็จะมีเรื่องการคำนวณไฟฟ้านะคะเรื่องกฎของโอห์มเนี่ยค่ะคุณครูแนนก็จะให้เด็ก ให้โจทย์เด็กๆไปในห้องเรียนนะคะแล้วก็ให้เด็กช่วยกันทำนะคะช่วยกันคิดช่วยกันแก้ปัญหาของโจทย์แล้วก็ทำแล้วก็ส่งในห้องเลยนะคะ หรือวิธีการที่สองอาจจะเป็นเพราะว่ามันยากเกินไปนะคะในส่วนของการยากเกินไปเนี่ยครูแนนก็ได้นัดให้เด็กๆนะคะช่วงพักกลางวันนะคะหรือว่าเป็นช่วงเย็นหลังเลิกเรียนเนี่ยค่ะที่ไม่เข้าใจนะคะก็คุณครูแนนจะ ติวให้ทีหนึ่งแล้วก็เหมือนว่าขยายความรู้ของเขาไม่ใช่ว่าให้เด็กมาแล้วมานั่งเฉลยให้เลยไม่ใช่นะคะคือเราให้มาแล้วก็มาประมวลความคิดกันว่าเออมันเป็นยังไงลูกไม่เข้าใจตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆทำไปพร้อมๆกันนะคะให้เด็กๆทุกคนเนี่ย ที่เขาไม่เข้าใจนะคะมาช่วยกันคิดว่าจะทำอย่างไรนะคะส่วนภาระงานส่วนตัวทางบ้านของเขาเนี่ยค่ะก็อาจจะเป็น เกี่ยวกับว่าโรงเรียนเราอะค่ะก็คือบริบทอย่างว่าเลยคือผู้ปกครองจะทำอาชีพเกษตรกรส่วนใหญ่นะคะซึ่งสองพี่น้องนะคะก็จะเป็นพวกทำบ่อกุ้งทำปลานะคะเด็กๆนะคะก็อาจจะพูดง่ายว่า ใช้เวลาตรงเนี้ยไปช่วยผู้ปกครองนะคะเช่นอาจจะเป็นว่า ช่วย เขาเรียกว่าไงคะวิทน้ำอะไรเงี้ยค่ะเข้าเข้าปลาเปลี่ยนน้ำอะไรเงี้ยค่ะปกติก็จะเป็นแบบนี้บางทีก็ขาดเรียนบ่อยนะคะเราก็ต้องดูในส่วนนั้นด้วยนะคะแล้วคือเมื่อมีภาระงาน ว่าทางบ้านมากขึ้นเนี่ยคุณครูเองก็จะต้องดูว่าอ่าถ้าเด็กๆมีภาระการบ้านที่มากขึ้นเนี่ย จะทำให้เด็กๆเนี่ย ไปช่วยผู้ปกครองได้หรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องปรับลดลงไปเรื่อยๆนะคะอาจจะเป็นว่า ถ้าสมมติว่าต้องไปช่วยพ่อแม่จริงเราก็อาจจะอย่างที่บอกค่ะคือขยายเวลาให้เขานิดนึงนะคะให้เขาได้ไปช่วยผู้ปกครองนะคะแล้วก็ทำงานของเราด้วยนะคะในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการบ้านของเราเราก็ต้องหากิจกรรมที่น่าสนใจนะคะเช่นอาจจะเป็นเกมในห้องเรียนในชั้นเรียนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับถ้าสมมติคุณแนนเนี่ย นะคะมีการบ้านให้เกี่ยวกับการหาค่าไฟนะคะการหาไฟของม สามนะคะคุณแนนก็จะอาจจะให้เด็กอ่าเราไปดูซิลูกเราไปดูซิบ้านเรามีหลอดไฟกี่ดวงนะคะถ้าเราเปิดตามนี้ใช้เวลาชั่วโมงตามนี้นะแล้วหนูจะต้องเสียค่าไฟเท่าไหร่อันนี้ก็ให้เด็กลองลองว่ากิจกรรมที่ทำแล้วคือเจอที่จริงๆอะค่ะให้เด็กได้ลองลองลองทำลองทดลองกันจริงๆนะคะ ในส่วนของการแก้ปัญหานะคะก็คือพูดง่ายว่าเราจะต้อง ต้องเจอกับสถานการณ์จริงๆด้วยนะคะในการแก้ปัญหาเราก็ค่อยๆแก้ไปนะคะว่าถ้าเราเจอตรงนี้จะแก้อย่างไรนะคะค่ะก็ สำหรับของคุณแนนนะคะปัญหาเรื่องการบ้านและการส่งชิ้นงานนะคะก็จะเป็นปัญหาที่สำคัญนะคะ ค่ะไงก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณคุณครูแนนมากนะคะที่มาแชร์ ความรู้นะคะหรือว่าแชร์ประสบการณ์ของคุณครูนะคะที่มีวิธีการแก้ปัญหาในการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะคะ วันนี้ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ